สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วสไลด์ไล่เฉดสีให้ผู้ใหญ่วัย 50 อัพค่ะ ลูกค้าถามว่ามีสักคิ้วฝุ่นไหม เห็นลูกสาวไปสักคิ้วมาแล้วดูสวยเป็นธรรมชาติดี สักคิ้วฝุ่นช่างพัดก็มีนะคะ แต่คิ้วฝุ่นจะเหมาะกับสาวๆวัยรุ่น วัยนักศึกษา วัยทำงานสาวออฟฟิศที่อายุไม่เกิน 40 ค่ะ เพราะสาวๆเหล่านั้นเขาผิวดีผิวเนียนและมีขนคิ้วอยู่แล้ว พอเราเติมสีเข้าไปนิดนึงมันก็จะดูสวยดูเป็นธรรมชาติค่ะ แต่ผู้ใหญ่วัย 50 อัพจะมีผิวที่หยาบกร้านกว่า การฝังสีจึงติดยากกว่าสาวๆ สาวๆสักครั้งเดียวก็ติดสวย แต่ผู้ใหญ่อาจต้องเติมรอบ2กันส่วนมาก สีจึงจะสวยเนียนค่ะ และทรงคิ้วผู้ใหญ่ก็จะชอบคิ้วโก่ง เรียวเล็ก หางคม สีต้องชัดเจน จึงจะเรียกว่าสักคิ้วสวย ถ้าทำคิ้วฝุ่นให้ไม่เน้นขอบ พอลอกแล้วผู้ใหญ่จะมองว่าสักไม่ติด สีไม่สวยซะส่วนมากค่ะ จริงๆคิ้วฝุ่นกับคิ้วสไลด์ หรือสักคิ้วมันก็คือการสักคิ้วแบบดั้งเดิมนั่นแหละค่ะ แต่เทคนิคต่างกันนิดหน่อยตรง คิ้วฝุ่นไม่เน้นขอบคิ้ว สีจะจางเร็ว อาจต้องเติมสีคิ้วบ่อยค่ะ จริงๆคิ้วฝุ่น คิ้ว ombre คิ้วสไลด์ คิ้วมุกหมอก มันเป็นชื่อเรียกทางการตลาดเฉยๆค่ะ ให้ดูแปลกใหม่ แตกต่าง ดูน่าสนใจ เพื่ออัปเกรด อัพราคาเท่านั้นเอง จุดสำคัญก็คือการสักคิ้วให้ได้รูปทรงที่สวยงาม ไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วเอง สร้างทรงคิ้วเองในแต่ละวัน ตื่นมาแล้วสวยเลย ล้างหน้าแปรงฟันสะบัดบ๊อบไปตลาดไปทำงานได้เลย ไม่เสียเวลามานั่งเขียนคิ้วให้ยุ่งยากแม้ในเวลาเร่งรีบจริงไหมคะ ช่างพัดอธิบายตามความเข้าใจของช่างพัด ผิดถูกอย่างไรขออภัยด้วยนะคะ ช่างพัดก็ไม่ได้เก่งหรือเชี่ยวชาญมาก แต่สามารถสร้างทรงคิ้วของคุณให้สวยดูดีได้ในราคาที่ไม่สูงมากค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู สักขอบตา inner eyeliner ลบคิ้วพัง ล้างคิ้วปริง หรือคิ้วมีปัญหาปรึกษาได้นะคะ โทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่ตลาดบางจาก สุขุมวิทซอย 95 อยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ 150 เมตรนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ